มาที่ชายหาดแหลมสิงห์ครับ ตอนโน้นที่เห็นเกาะอยู่โน้นคือเกาะจุฬาครับ ส่วนนู้นน่าจะเป็นเกาะหนู ถ้าไม่ผิดนะ แต่อันเนี้ยน่าจะชัวร์ผมเป็นเกาะจุฬาครับ ช่วงนี้ก็เดือนธันวาคม วันนี้วันที่ 7เนาะ 7 ธันวาคมก็น้ำก็ปกติครับผม สวัสดีครับ ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนนะผม พามาอีกหนึ่งจุดเช็คอินของแหลมสิงห์ครับ นี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตำบลบางกระชัยครับผมแต่อำเภอเดียวกันอำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีครับ มาที่ชายหาดแหลมสิงห์ครับ ตอนโน้นที่เห็นเกาะอยู่โน้นคือเกาะจุฬาครับ ส่วนนู้นน่าจะเป็นเกาะหนู ถ้าไม่ผิดนะ แต่อันเนี้ยน่าจะชัวร์ผมเป็นเกาะจุฬาครับ ช่วงนี้ก็เดือนธันวาคม วันนี้วันที่ 7เนาะ 7 ธันวาคมก็น้ำก็ปกติครับผม สามารถลงเล่นได้ตามปกติครับผมไม่มีแมงกะพรุนครับ น่าจะไม่มีนะคิดว่าไม่น่าจะมีครับ ใครมาก็มาจอดรถตรงแถวตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เดินเล่นชายหาดได้ผม อยากนั่งร้านอาหารก็มีเปิดแล้วผมตอนนี้เที่ยงๆแล้วก็ฝั่งนู้นเห็นมีทัวร์มาด้วยครับ มาจากที่ไหนไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็สามารถนั่งร้านอาหารทานอาหารทะเลกันได้ครับ ชายหาดแล้วก็เป็นชายหาดที่ทอดยาวพอสมควรแล้วผมโค้งไปทางนู้น แล้วก็ยาวไปจนสุดฝั่งตรงนี้นะผม สวยงามครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอิน ก็พามาเที่ยวแล้วก็พามารีวิวครับผม ใครยังไม่เคยมาก็นอกจากทางด้านเจ้าหลาวแล้วหาดเจ้าหลาวทางท่าใหม่แล้วก็ยังมีตรงนี้ครับผมชายหาดแหลมสิงห์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอิน จุดหนึ่งของจันทบุรีที่น่าสนใจและน่าเล่นเช่นเดียวกัน ตรงนู้นก็จะมีเป็นตรงนั้นเป็นศาลาแล้วก็มีประภาคารนะผมภาพบรรยากาศฝากส่วนทางนู้นเห็นเขาทางนู้นก็สามารถข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วข้ามไปฝั่งด้านนู้นได้ผมเป็นฝั่งบางกระชัยครับผม ตรงนู้นจะมีเป็นวนอุทยานอ่าวกระทิงนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิด แล้วก็จะมีเดินไปที่เป็นรูปสิงโตหินได้ผมเดี๋ยวกะว่าจะพาไปกัน ตรงนี้มีป้อมไพรีพินาศแล้วก็ตรงนี้มีศาลเจ้า ตรงนั้นจะเป็นวัดเขาแหลมสิงห์ซึ่งจะปิดทองในปีหน้าผมต้นปีหน้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับผมประมาณกลางๆเดือนครับ นี่รู้สึกว่าแหลมสิงห์เขาเพิ่งมีงานเพิ่งจัดไปเมื่อหมดวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ เหมือนเป็นงานประจำปีเขาครับผม นานๆ 1 ปีจัดหนึ่งครั้งครับ เอาบรรยากาศมาฝากแล้วกัน อากาศร้อนนิดนึงครับ ตอนนี้มันก็เกือบเที่ยงๆ แล้วแหละ ก็ต้องใส่ชุดจัดเต็มหน่อยครับผม นำภาพบรรยากาศมาฝาก ไปเที่ยวเห๊อะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนนะผม ที่ชายหาดแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์ จันทบุรีครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ผู้คนน่ารักครับผมที่นี่ ตอนนี้เราจะเดินไปที่เรือหัวโทงครับ นู่นครับ นำไปก่อนใครเพื่อนเลย อยากจะไปหาเรือหัวโทงครับ จริงๆ ไปทางใต้ก็ได้ถ่ายมานะครับ แต่เหมือนกับว่ายังไม่จุใจมั้ง อยากเห็นแบบสัมผัสใกล้ๆ ครับ พอดีไปทางใต้มันอยู่ในน้ำครับผม หาบนบกไม่เจอ มาเจออยู่ที่แหลมสิงห์ หรือว่าเขาแล่นจากทางใต้มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดินตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อย แล้วก็เป็นทรายครับผม ใส่เท้าเข้าไปมันก็หนืดๆ นิดนึง แต่ก็ถ้าทราย ถ้าถอดรองเท้านี่ คงมีตีนพองกันบ้างครับ จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้ว อีกนิดนึง แต่คนนู้นถึงไปเรียบร้อยแล้วครับ ชายหาดก็ถือว่าสะอาดดีนะครับ มีพวกเศษใบไม้นิดนึง แล้วก็กระดาษนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าสะอาด ผม 9 เต็ม 10 ได้เลย ร้านขายของก็เยอะครับ หาดแหลมสิงห์ มีธงด้วยครับ ไปเที่ยวเห๊อะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ ไม่เปิดหรอก ไม่เปิดด้วย